ชายชยามาแล้วครับ
เด็กหญิงชัญญาก็มาค่ะ วันนี้เป็นเด็กน้อยมากๆค่ะ
โอ้โหกระชากไวมากๆเลยสดใสมากๆเลยครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ครับเช้าๆแบบนี้นะครับหิวกันหรือยังเอ่ยถ้าหิวอย่าลืมนะครับปากท้องต้องรู้มีอาหารอร่อยรอเพียบเลย
ค่ะวันนี้บอกเลยนะมีข้าวมันไก่จัมโบ้ดูโออู้มากันแบบว่าจัดคู่แล้วก็แพ็คใหญ่เลยนะคะ
อิ่ม
อ่ะอิ่มเลยนะคะนี่หน้าตาอย่างนี้เป็นไงดูโอคุณจะกินข้าวหมกไก่ก็มาคุณจะกินข้าวมันไก่ต้มก็โอเคแบบนี้นะซุปก็มาพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกินกันค่ะเออ
โอ้โหคุณดูโอจริงๆนะ นี่ จ้าแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับไปดูวิธีเพาะเลี้ยงสาหร่ายขนนกนะฮะที่ให้เก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปีเลยมีเงินไม่ขาดมือแน่ๆคุณ
ค่ะ สวยด้วยดูสิ
ปากท้องทำกินของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะเอาละค่ะเรามาเริ่มต้นวันด้วยชุดใหญ่ไฟกระพริบดีกว่า
ค่ะ
เนี่ยถูกใจมากเลยเพราะคิดมาตั้งนานแล้วบางทีฉันก็อยากกินข้าวหมกไก่พร้อมกับข้าวมันไก่ <laughs> อะไรอย่างนี้นะถ้ากินสองอย่างจะยังไงล่ะมาพร้อมกันเลยละกัน
โอ้
นะจัดไปให้โลกระบือว่าเรานี่คือ
ผมเชื่อว่าคุณทานได้
<laughs> ชัญญาและชยาอะไรอย่างนี้อ่ะกินไปให้หมดเลยค่ะไปที่จังหวัดตรังเลยข้าวมันไก่จัมโบ้ดูโอนะคะนี่ค่ะมาให้สาแก่ใจอร่อยคุ้มจริงๆนี่มาเป็นอย่างนี้เป็นไงโอ้โห
แล้วมันไม่ใช่ข้าวแบบว่าก้อนเล็กๆด้วยนั่นน่ะจัมโบ้จริงๆอ่ะคุณ
ก้อนบัลลอง ที่เห็นน่องนั้นคือแบบว้าวเลยนะคะแล้วคุณจะกินไก่อะไรล่ะไปสิคะไก่ต้มไก่ทอดไก่อบไก่ย่างเครื่องในไก่จัดไปอย่าให้ขาดมีเครื่องเคียงด้วยชุดนี้คือข้าวมันไก่จัมโบ้ดูโอนะคะข้าวมันเนี่ยมาสองถ้วยเลยค่ะน้ำซุปก็มาเครื่องเคียงแสนอร่อยคุ้มมาก ราคานี้นะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทคือได้แบบนี้เลยเต็มๆเลยนะคะอิ่มสองคนสบายๆเลยถ้าเกิดใครชอบข้าวหมกไก่ก็เลือกกันไปขายราคาเดียวกันใครมาคนเดียวสั่งแบบจานปกติจานปกติไม่แพงเลยนะคะสี่สิบบาทเองค่ะ
อืม ครับ อืม
นี่เป็นไอเดียของคุณอุทิศชายทุยหรือว่าบางทิศในวัยสามสิบเก้าปีค่ะ
เมนูข้าวหมกข้าวมันข้าวหน้าเป็ด
คือเล่าให้ฟังที่มาที่ไปอ่ะก่อนจะประสบความสำเร็จนี่ห้าปีก่อนนะ
แล้วก็ข้าวแกงข้าวตามสั่งก็มีนะ แล้วก็ ที่ล่าสุดก็
เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่มากของผู้ชายคนนี้ค่ะ
ข้าวมันจัมโบ้
เขาตัดสินใจลาออกจากวิชาชีพของเขาอะเป็นวิศวกรเครื่องกลในเมืองกรุงนะคะกลับบ้านเกิดสืบสานร้านอาหารตามสูตรคุณพ่อนี่ไงมีสูตรที่เด็ดติดตัวนะคะนอกจากข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่แล้วมีข้าวหน้าเป็ดมีซุปเนื้อมีซุปเครื่องในมีข้าวแกงมีอาหารตามสั่งทุกสิ่งอย่างสะอาดอร่อยให้เยอะคุ้มมากอย่างนี้เลยนะไปชิมกันได้เลยชื่อว่าร้านตัสนีมแปลว่าน้ำพุแห่งสวรรค์นะคะอยู่ที่ทุ่งยาวปะเหลียนที่จังหวัดตรังส่งกำลังใจให้หลายๆคนที่แบบท้อแท้อยากจะแบบเปลี่ยนงานตัดสินใจต้องลาออกจากงานประจำอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม ครับ
พอ เปลี่ยนปุ๊บชีวิตประสบความสำเร็จเลย
เปลี่ยนด้วยไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับนี่เป็นกำลังใจให้นะครับ
นะคะ อืม ค่ะ
คุณครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด